อ่ะโอเคครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการลงเกฟ4นะหรือว่าเกฟ4ที่หลายคนนะลงกันนะก็วันนี้ผมพาน้องคนหนึ่งนะมาลงเกฟ4ด้วยไรเดอร์เขานะครับผมก็เขาลง น่าสนใจมากเขาลงไม่เกิน1นาทีเลยนะ อาจจะเกินถ้าพลาดอาจจะเกินไปสัก1นาที10วินะครับผมคนนี้นะของไม่ได้โหดมากๆนะผมแต่คือลงคือไวมากครับมีจุดวงจุดบั๊กจุดนู่นจุดนี่ของเขานะก็ status ก็ไม่ถึงแบบแค่ 2,000 กว่าทุกคนไม่ได้แบบ 3,000 4,000 เหมือนโอเวอร์นะโอเวอร์ก็อาจจะจบไวเพราะว่า stat เขาสูงนะแต่นี่คือไรเดอร์นะครับผมนี่ครับผมก็ของแค่นี้ครับบวก5บวก7นะผมก็ไม่ได้แรงเลยครับผมนี่ใส่เป็นแม่เก่าหน้าอิมเก่า ใส่เต้าดำเก่านะของเก่าเพื่อให้คีมัน100นะผมแต่คือคีเขาได้แค่ 99.99 นะ สัตว์เลี้ยงอีก 3.3 นะครับผมมีสเปรย์ใส่เป็นนกแก้วนะผมฉายาไฟลติกนะครับ แล้วก็ skill บวก9นะครับผม E นะเรามาดูกันว่าเขาจะ E เขาจะลงยังไงนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนว่าเขาจะโดนปาดหรือเปล่าแต่ก็อาจจะมีปาดบ้างเพราะว่าไรเดอร์บางทีปั๊มยาไม่ขึ้นก็ตายได้ครับผมก็ แต่ถ้าเขาไม่พลาดก็อาจจะเร็วมากๆครับผมเห็นประมาณ50วิเองเท่านั้นนะ ไรเดอร์รายเดินที่ดีมากๆใครคนหนึ่งเลยนะทุกคนนะก็ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าน้องดั้งในแก๊งผมเนี่ยจะลงได้กี่วินาทีเดี๋ยวผม test ได้ดูสัก2รอบแล้วกันเนาะโอเคไปเลยครับน้อง let's go ไปแล้ว เฮียทุกคนบักกว่าตายหมดเลย ทุกคนมันตายหมดเลยวอนผมบนหินเห็นบ้านทุกคนเห็นนะเอ้าเฮ้ย ไรเดอร์17วิ14วิ เวอร์จัด ทุกคนเห็นว่าบอสหินแม่งตายเลย เป็นลมบอสหินเป็นลม เวอร์เกิน โอ้โหบอสหินนี่ละลมเป็นลมเลยอ่ะ เวอร์จัดเลยช็อตนี้เวอร์จัดเลย โบ๊ะ โบ๊ะดูดิดูดิดูดินี่ไง ไรเดอร์โอใจลงแค่1นาทีเท่านั้นตายไรเดอร์กูตาย แต่มันคือน่าตกใจคือตรงบอสหินนะมันตายเลยนะทุกคนนะเห็นปะ โอเคครับผมอยากจะตัดภาพไปดูสักรอบนึงกันนะทุกคนนะ let's go ทุกคนมาดูครับว่ามันจะลงกันยังไงนะทุกคนนะก็ผมเปิดจอน้องไว้ขวาล่างเลยนะทุกคนนะเปิดทั้งจอเลยแล้วกันนะก็ มาดูกันว่าน้องมันจะอียังไงนะทุกคนนะไป บอสหินตายเลยนะเว้ยอีทีเดียวอ่ะ3ตายทีเดียว3ตัว เทคนิคคืออีก่อนครับโบ๊ะแล้วพุ่งหลังนะทุกคนนะพุ่งหลังเตาะหนึ่งแล้วก็เดินไปตึกน้องน้อยแล้วก็อีโบ๊ะ ดูดิบอสหินตายเลยดูดินอนกองเลยดูจอล่างขวานะ เห็นปะ เห็นจอล่างขวาปะ เทคนิคนี้ถ้าใครรู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะบอกให้คนที่ไม่รู้แล้วกันเนาะ เฮ้ย มันไวนะเว้ย13 วิอ่ะ ตัด2008นะครับผมย้ำว่าตัด2008นะครับผม เฮ้ย เกินไปว่า เฮียมัน แต่คือตรงนี้ก็อยู่ที่ทักษะแต่ละคนนะว่าใครลงได้ดีกว่านะตรงนี้ก็อยู่แล้วแต่ทักษะแต่ละคนเลยนะครับผมก็ได้แค่ข้างหน้านี่13 วิก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับไรเดอร์นะผมว่ามันก็โอเคช่วยได้ช่วยไปดันเวลาได้อีกแป๊บนึงอ่ะ อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาแบบมันจบตรงนี้ช้าช้าไม่เป็นไรอ่ะแต่ก็คือข้างหน้าเราก็เวลาดีอ่ะ ก็ช่วยแบบ ช่วยให้มันจบไวขึ้นอีกนิดนึงอ่ะเข้าใจปะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ทักษะแต่ละคนว่าเขาจะเอียนยังไงแล้วกันเนาะ ผมแค่มาบอกไอ้ตรงนี้เฉยนะ เนี่ยประมาณเนี่ยแค่1 นาทีเองนะ57 วิทุกคนไรเดอร์นะเว้ย4 จอด้วยทุกคนมันก็ถือว่า เอาเรื่องเอาชัยนะ ผมว่าเอาเรื่องเอาชัยนะก็ถือว่า โอเคระดับหนึ่งครับทุกคนก็ไรเดอร์2008นะครับผมไม่ได้แบบ แพงเหมือน Overload ถ้า Overload 57 วิไม่แปลกครับมันก็ปกติแล้วนะแต่นี่เป็นไรเดอร์ครับ โอ้โหคืออีทีเดียวตายซ่าเมื่อกี้น่าจะเห็นนะ มุมล่างขวานะใครที่ไม่เห็นก็ไปดูได้นะผมโอเค ตัดภาพไปรอบที่3รอบสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่ารอบสุดท้ายเป็นยังไงนะครับ ทุกคนไปดูรอบที่3ครับรอบสุดท้ายแล้วทุกคนนะ ก็รอดูว่าน้องมันจะติดบั๊กหรือเปล่านะบั๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทีมงานจะแก้หรือเปล่าไม่รู้นะตรงนี้นะ ก็นั่นแหละครับมาดูกันว่ามันจะทำติด3รอบติดหรือเปล่านะ ถ้าติด3รอบติดคือบั๊กแล้วแหละ นะครับ ดูดิ บอสเห็นตายเลยเว้ย3รอบติดเลยเว้ย เอ้า16 วิทุกคนคิดเอาแล้วกันนะทำติดที3รอบติดอะประมาณโอกาสติดประมาณสัก 80-90% นะผมว่านะ มันทำ3รอบติดเลยนะเว้ยเวอร์วังอลังการงานสร้างไม่เกินว่ะ ทุกคนก็ดูดิไอ้ตรงนี้ที่ผมบอกนะก็อยู่ที่เทคนิคใครเทคนิคมันนะว่าใครจบเร็วใครจบช้าแล้วกันเนาะ มันช่วยได้แค่มันเทคนิคนี้คือได้แค่ตอนแรกครับผมตอนบอสหินนะ คือพุ่งหลังไปครับผมแล้วก็ E เดินไปประมาณสัก2จังหวะแล้วก็ E ครับ เรียบร้อยครับอันนี้คือพลาดแค่พลาดน้องมันพลาดแล้วเนาะก็คือมันโชว์แค่ลายเดินต้นเกมแล้วกันเนาะบอสหินแล้วกันเนาะ มันจะแบบ ยังไงอะ มัน เขาเรียกว่าไงอะมันทีเดียวตาย3อะ ก็ถ้าใครพลาดก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็คือ ก็ต้องก็นี่นะครับมันอยู่ที่ทักษะแต่ละคนนะไอโลตัวนี้นะ แต่ข้างหน้าไอที่ยังไม่รู้ก็รู้ไว้ก่อนแล้วกันไปอีกสักรอบแถมรอบที่แถมครับทุกคนว่ามันติดไหมถ้าติดนี่คือชัดแล้วทุกคนชัดแล้ว มาดูนะลายเดินนะ มุมขวาล่างนะลายเดินน้องมันนะครับ อันนี้คือจอผมไม่มองไม่ค่อยเห็นนะแล้วเดินไปทั้งสองจังหวะนะอีโบะเรียบร้อย เห็นปะ ไอ้ที่มันติด 100% น่ะ มีใครวะน่ะ ฮะ อีลมเหรอวะ เฮ้ยแต่มันน่าตกใจนะทุกคนอีทีเดียวตาย3อะ ไรเดอร์อะแต่ผมที่ผมตกใจเพราะผมไม่เคยลงดันไงผมไม่รู้ว่ามันมีอย่างนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ทุกคน อีตาย3ตกใจไหมล่ะน่าเหลือเชื่อว่ะ โอ้โห เนี่ยอันนี้คือที่ผมบอกไปเลยครับมันบางคนมันก็พลาดบางคนมันก็ไม่พลาดมันก็จบไวอ่ะ ถ้าใครไม่พลาดมันก็จบไวครับแล้วแต่ทักษะคนเนาะ แล้วแต่ทักษะแต่ละคนเลยครับวันนี้ครับไม่ตายนะ โอ้โหก็ประมาณ1 นาทีอะถ้าน้องไม่พลาดก็อาจจะ50 วิเห็นว่าเร็วสุด50 วินะไรเดอร์นะ ก็เอาเรื่องอยู่นะก็นั่นแหละครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้เลยใครจะทำตามก็ทำตามได้นะแต่อย่ามาถามผมนะผมไม่เป็นนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยผมไม่เป็นนะครับไม่ได้ลงเองนะครับมันเป็นน้องน้องน้องดั้งนะในแก๊งนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ ทักษะเล็กๆน้อยๆในการล่าด่านแรกนะหรือว่าด่านบอสหินนะ E ทีเดียวตาย3นะครับผมก็ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ